สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ครับผมมีช้างพลายหลุดมาครับผมนี่ อยู่ตรงหน้าบ้านเราครับผมนี่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเชือกไหนเนาะนี่ครับผม พลายน้อยหลุดมากินชมพู่ครับผม นี่โอ้ กินชมพู่หมดเลยครับหมดต้นเลยครับ เอฟ ซี ครับดูครับผมนี่ โอ้ยักษ์น้อยนี่ วันนี้ก็น้องฟูจิครับผมเอามามัด มัดไว้ต้นนี้ครับนี่ ใกล้กับพ่อเสกครับผม พอดี มองเห็น บารมีมาตรงนี้ หลุดมาอยู่ตรงนี้ครับกินชมพู่นะครับผม ก็ว่าจะไปบอกน้องฟูจิก็ โรงเรียนก็จับได้อยู่ครับก็ จะ พายักษ์น้อยไปที่หลักคืนนะครับผม ดูครับ ชอบมาเลยกินชมพู่ครับผม กินยางอร่อยเลยครับ
ชมพู่ต้นนี้ค่ะพ่อใหญ่ รดน้ำไว้นะคะ นี่ออกดอกออกผลสุกแล้วนะคะ
ครับ
อร่อยไหมยักษ์น้อย
โอ้เดี๋ยว นี่ครับหลักฐานครับนี่ครับดูโซ่ครับผมนี่ นี่ลุกมาเลยครับนี่ นี่ครับ เอฟ ซี มาดูครับนี่ ถอยยักษ์น้อยแล้ว ถอย ถอยมาถอยมาถอยมามา มา มา
หลุดหลุดแบบไหนเนาะนี่
ดูเดือนไหนเดี๋ยวมาดูกันครับมันเดือนไหนเดี๋ยวมาดู
อ๋อ
ฐาน
ก็ ลุงเลนก็พาเจ้ายักษ์น้อยมาผูกได้นะคะ ตอนแรกว่าจะ
โอ้ย
ไปบอกน้องฟูจิก็ ลุงเลนก็
อยู่ตรงไหนเนาะนี่
พาเจ้ายักษ์น้อยมาได้ค่ะ
โอ้ โซ่ขาดหรือเปล่านี่ ฮะ
อันไหนพี่โอมดูสิลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเอา
ให้ให้พี่โอมดูก่อนเอาเอาสับปะรดให้กินก่อน
เอา เอา เอานี่ โซ่นี่ก็ขาดด้วยครับ เอฟ ซี มาดูครับนี่ นี่ครับนี่ น้องน้องบอกน้องกูจะให้มามัดใหม่นะครับนี่
อ่ะพี่โอมไปบอกฟูจิมาหน่อยลูก
นี่ครับโซ่ขาดเลยนี่ผมใส่โซ่จะขาดตรงนี้หรือเปล่านี่ มัดตรงนี้ไม่ได้แล้วครับผมต้อง
พ่อเสกก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ลองฟังได้ยัง
เฮ้ย เฮ้ยถอยถอยถอย ถอย ถอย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 ต้องให้ มัดที่ใหม่นะครับผม ถอยถอย
เดี๋ยวให้
ให้น้องโอมไปตามฟูจิมาก่อน
น้องโอมไปตามน้องฟูจิมาก่อนนะคะ
มามา มาเลยมาถอย ถอยถอย ถอย ถอยมามา มามา เออเออ เอามัดเราฟูจิก่อนให้ฟูจิมาก่อน
เดี๋ยวให้ลุงเลนเฝ้าอยู่ก่อนนะคะ
เออเออ
อยู่กับลุงเลนก่อนนะเจ้ายักษ์น้อย
เฮ้ย ใช้หน้าสู้จะขาดเลยมั้งนี่หลุดออกมาเลยฮะ โอ้ น้อยเยอะนะเยอะนะ เยอะนะ
ก็ต้องใส่ปลอกขานะคะ เพราะว่า เจ้ายักษ์น้อยนี้ก็ กำลังน่ารักนะคะ น่า กำลังซนนะคะ อยู่ในวัยช่วงเด็กนะคะ ก็จะมีซนนะคะ
มีคนนะครับยังน้อยมีคนมีคึกคักมีต้องใส่ปลอกขานะครับผม
อ๋อ ก็มีคึกคักบ่อยนะคะ
มัดมัดช้างไงโซ่หลุด
มาแล้วค่ะ ควาน
นี่
เป็นไร
ควานฟูจิมาแล้วนะคะ
โอ้โซ่ขาดเลยนะ
นี่เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่ ขาดเลยนี่หลุดไปกินชมพู่ลุง
จะกินต้น
ต้องมาที่มัดใหม่มัดตัวนี้ไม่ได้มัดใหม่
อ่า จะกินชมพู่ที่บ้านคุณลุงนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับช่อง Channel นะครับ วันนี้นะครับผมได้เอายักษ์น้อยมา ตามไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่า โซ่ขาดนะครับ ดีนะครับ ที่โรงเรียนเห็นนะครับ
ตอนตอนกลางคืนนี่ยุ่งเลยครับ
ไม่งั้น ไม่งั้นจะไปถึงไหนครับ
กลางคืนไม่รู้จะไปไหนเลยครับกลางคืน หญ้าก็เยอะด้วยไม่รู้จะเข้าป่าหญ้าใครครับผม
น่าจะ ใช่ครับ
อ๋อ จะไปเที่ยวไกลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เจ้ายักษ์น้อย ถ้าหลุดตอนกลางคืน
ต้องมัดตรงไหนมัดตรงไหนนี่
แล้วเวลา
ก็
เวลาเขาหลุดหลุดนี้เข้าไปไกล
ที่บ้านใช่ไหม
น่าจะเอากลับบ้านเลยเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปแข่งงานด้วย
ไหมฟูจิ ฮะฟูจิ
ที่บ้าน
เวลาเจ้ายักษ์น้อยหลุดนี้เข้าไปไกลไหม
ก็เขา ส่วนมากจะเห็นทันตลอดครับส่วนมาก
อ๋อ ก็จะ จะเห็นก่อน
เห็นไหมนี่
จะเห็นก่อนนะคะ
ครับ
ขาดเห็นไหมนี่
แต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้ว่าจะไปไกลขนาดไหนครับ แต่ส่วนมากเวลาเขาหลุดเขาโซ่ขาดนี้
อ๋อ
นี่เห็นไหมนี่
จะเห็นทันตลอดครับ
คิดถึงตอนพ่อใหญ่หลุดนะคะ พ่อใหญ่หลุดนี้ไปชวนพี่โก้ค่ะ
ครับ
ไปอยู่กับพี่โก้นะคะ ตอนพ่อใหญ่หลุด
จากน้อยนี่สงสัยจะจะไปหาสุพรรษาแล้วมั้งนี่ถ้าหลุดไปนี่
ถ้าหลุดนี้ไปหาสุพรรษา
โอ้
ถ้าไม่ไม่สุพรรษาก็ไม่วันจันทร์เลยก็พอสี่ไง
หรือเปล่าเจ้ายักษ์น้อย
เล่นอย่างแรงกว่าเฮ้ยทำไมโซ่ขาดเลยนี่
ถ้าหลุด นี่ ตัวนี้ไม่ได้ต้องไปมัดใหม่บ้านเลย มัดที่บ้านเลย
โตมากแล้วค่ะพ่อหนุ่มน้อย
ไม่ได้หรอก
พลายบารมี
ตัวน้อยโพด
โอ้
สูงมากเลยนะคะนี่
ก็เมื่อกี้พี่โอมไปเรียกมานะครับ บอกว่า
ตกใจเลย
โซ่ยักษ์น้อยขาดแล้วผมก็นึกว่าแต่หายไปไหน ก็เลยกลับมาถามพี่โอมอยู่นี่ แล้วมีคนจับหรือยัง
<chuckles>
พ่อไปจับไปแล้วโอ้โล่งใจ นึกว่าแต่หายไปไปแล้ว
ก็จับได้อยู่นะคะแต่พอดี เอ่อ ต้องเปลี่ยนที่ผูกใหม่ใช่ไหมฟูจิ
ใช่ครับเพราะว่ามีรถผ่านไปผ่านมาด้วยครับเขาเล่น
มาเจ๊
อืม
เขาน่าจะกลัวครับ
เอาสับปะรดให้พ่อเสกกินด้วยค่ะ
โอ้ตกใจหมดเลย
พ่อเสกมาก็จะได้ยินเสียงร้องแล้วนะคะ
อันนี้ยักษ์น้อยนี่ เพิ่งมาผูกแค่ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
ไม่ถึงชั่วโมง
ขาดแล้ว
ฟูจิว่าผูกไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เจ้ายักษ์น้อย
นี่นะเป็นตอนกลางคืนนะ
อืม
นอนหลับนี่โอ้โหยักษ์น้อยไม่รู้จะไปไหนครับเอฟซี
ดีนะครับที่โรงเรียนเห็นนะครับ
โอ้ดูขายาวมากเลยนี่
ถ้าถ้าสมมติว่าโรงเรียนไม่อยู่บ้านช่วงนี้ผมก็ไม่เห็นเหมือนเดิมครับ เพราะว่านอนเล่นอยู่ครับ
ถึงว่าเราต้องไปนี่แหละ
พอดี พอดีไปกิน
มาเนี่ย ใช่ครับ
ไปกินชมพู่ที่บ้านค่ะ ชมพู่
เป็นชมพู่ที่บ้านโรงเรียน หมดเลยหมดต้นเลยน่ะ
นี่นะครับ หลุดขาดปุ๊บแล้วก็เดินไปทางนี้
ดูเสียงค่ะเสียง
เดินไปเดินไปเดินไป
จับลม จับลมหน่อย
นี่ โอ้
จับลม
เราจะเจอรอยกินหญ้าด้วยนะครับนี่
เออ จับลม
เดินมากินหญ้าตรงนี้ก่อนครับนี่ อันนี้รอยดินครับ เดินมาอีกครับเดินมา แล้วก็จะเป็นรอยดินตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เดินมา อันนี้ก็เป็นรอยดินครับ
ของ ไม่กินนะคะจะไป กินกับพ่อเสกนะคะเจ้ายักษ์น้อย นี่ของอยู่นี่นี่ของ
ของกินกินน่าจะ ไปทักทายครับหนุนไปทักทายเพื่อเสกอยู่
ของกินอยู่นี่นู่น
นู่น นู่นไปแย่งของเขาอีกของของก็มีนี่อยู่นี่เยอะแยะนี่
ไปแย่งพ่อเสกอีกนะคะเจ้ายักษ์น้อย
นี่เล่นดินแล้วเอา เล่นดินแล้ว
หลักฐานเต็มเลยครับ แม็กน้อย
อืม
ดูดูค่ะดู
ต้องหาอะไรไม่เก็บหลักฐานเลยวะ
เออ หูกลางใส่อีก
หูกลางใส่ลุงเลนอีกนะคะ
หูกลางอีก อืมหูกลางอีก
โอ้แล้วก็จะมี รอยยืดนะครับดึงเอาต้นกล้วยตรงนี้
อ่า
โอ้หลักฐานเต็มเลยครับผมแม็กน้อย ก่อนที่จะไปถึงต้นชมพู่นี่เก็บแถวนี้หมดเลย
หลัก หลักฐานเยอะนะคะมีดึงต้นกล้วยมีหญ้าก่อนที่จะไปถึงต้นชมพู่
อะไร
สงสัยต้องพากลับไปอยู่บ้านคืนแล้ว
ไปไปอยู่บ้าน เราไม่เอาอะไรทุ่งนา ทุ่งนาเล็ก ฮะ
ผมก็นึกไม่ถึงนะครับก็
ทุ่งนาเล็ก
นึกไม่ถึงว่าพรุ่งนี้จะไปแห่งานครับก็เลยเอามาผูกไว้นี่ ทีนี้พ่อว่าเอาไปมัดไว้ทำไมพรุ่งนี้ไปแห่งานโอ้ ต้องได้เอากลับไปบ้านอยู่แล้ว เดี๋ยวต้อง
นี่นะคะดู
ให้หมดงานก่อนถึงจะ
ดูจะเล่นกับลุงเลนแล้วนะคะ
เอามัดอยู่นี่ได้
ขายกขา ขายกยกขายกขากำลังยก ขา ขานี่
ลองเตะขาหลังแขนเลย
ฮะ อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยครับอยาก
มีรถผ่านไปผ่านมาครับ ข้างมีรถผ่านไปผ่านมา
โอ้
เดี๋ยว โอเคครับ
ระวัง
เอาละครับ
งากระเด็นนะเจ้ายักษ์น้อย อ่า ช่วงนี้ก็กำลังจะทำทางนะคะก็กำลังเอาหินมาลงค่ะ
ก็ได้ได้ขาทางนี้แหละ เราดูเขาเยี่ยมนะครับ เราเยี่ยมนะครับ ผมโยนใส่หญ้านะครับก่อนที่ผมจะไปผมจำได้ผมโยนใส่หญ้านะครับ กลับมาเห็นสัตว์ก็เต็มนะครับ โอ้หลักฐานเต็มไปหมดเลยน้อย มาอยู่มาอยู่นี่ หนึ่งชั่วโมงแรกก็ไปเลยครับ ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยครับ
ยังไม่ถึงหนึ่งวันฟูจิว่าหนึ่งชั่วโมงก็ไปแล้วเจ้ายักษ์น้อย
โอ้ ธรรมดาครับ ทักทายทักทาย จุ๊บจุ๊บ
ส่วนพ่อเสกก็ยืนกินหญ้า กินสับปะรดค่ะ
สีนี้เริ่มอ้วนแล้วครับผม
ก็
เริ่มอ้วนนะครับใกล้จะถึง ฤดูการตกมันของเขาแล้วนะครับผม พอประมาณเดือนพฤษภานะครับผมก็เสก ดูครับ
พ่อเสกเขาจะตกมันเอ่อตรงเดือนไหมคะควานเลน
ตรงเดือนนะครับผม ตอนนี้คุณตามมาก็เตรียมเลยครับผมเตรียมต่อหม้อแล้วเตรียม
เตรียมตอหม้อ เตรียมตอหม้อตอนพ่อเสกตกมันไว้แล้วนะคะ
ครับ
โอ้ย
สมบูรณ์มากครับนี่สี ดำปึ๊ดเลยครับ
นี่ก็พอสุก
หนวดจัดน้อย นี่นะเห็นไหมขาด โซ่อย่างเงี้ย เห็นไหมนี่ ดูโนนเอาหญ้าครับโอ้ดูโนน ดูดู
โอ้
โนนเอาหญ้าครับ
เอายาครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับผม
โอ้โห ดูนะครับความสามารถส่วนตัวนะครับ
ความสามารถพิเศษครับสามารถพิเศษ
โอ้
ความสามารถครับ
โนนเอาหญ้าได้เหมือนพ่อเลยโอ้ ไม่ใช่เหมือนพ่อ พ่อไทยทำเป็นนะครับแบบนี้
เหมือน เหมือนวัตถุวันสาวเออ
เหมือนเหมือนเสกเหมือนสมมติคือพ่อเสกพ่อเสกทำเป็น
เขาเสกก็ทำ
เวลานอนเอาหญ้าเขาจะทำอย่างนี้นะครับ ถ้ามันถึงเขาจะนอนเลยนะครับนอนเอาหญ้า
โอ้เดี๋ยวเราต้อง
สุดยอดนะครับผม
นี่เราเจ้ายังน้อยกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะค่ำก่อนครับ
ก็ ฟูจิก็จะเอาเจ้ายักษ์น้อยนะคะพลายบารมี
กลับบ้าน
กลับไปผูกที่บ้านเหมือนเดิมใช่ไหมฟูจิ
ใช่ครับ
เพราะว่าจะไปงานพรุ่งนี้นะครับผม
อ่า
คิดไม่ถึงเหมือนกันครับก็เลยเอามาปลูกไว้นี่ คุณพ่อว่าเอากลับบ้านเลยใครจะดู ไปกลับบ้านเราดีกว่า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ซีทุกท่านนะครับผมรับชมกันพอสมควรนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องพลายกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ครับนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับหน่อยน้อยครับหน่อยเสียง เสียงครับหน่อยเสียง เสียงเสียงอยู่ใส่ โอ้ยเวลาบอกให้ทำไม่ทำนะครับผมเวลาไม่บอกไม่ เวลาไม่บอกทำนะครับผม แปลกจังหนอ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ